มาถึงการจัดการไฟล์ของกล้อง Sony นะครับ ในการ บันทึกวิดีโอกล้อง Sony นะครับ ถ้าเกิดว่าบันทึกไฟล์มาในรูปแบบของ 50 เมกะบิต per sec นะครับ ก็จะ มี ชื่อไฟล์เดียวกันก็คืออย่างนี้นะครับ นำหน้าด้วย C แล้วก็เริ่มต้นด้วย 1 2 3 ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกกล้องเลยนะฮะ แล้วมันก็จะมีปัญหาเมื่อในกรณีที่เราเอาไฟล์นั้นมาตัดต่อ นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเครื่อง หรือว่าโยกย้ายตำแหน่งนะครับ พอมัน relink ไฟล์มันก็จะสับสนนะครับ อันดับแรกก็จะ บอกวิธีการ rename ของไฟล์ พวกนี้นะฮะ โดยการวิธีที่ดีที่สุดที่ผม เคยลองทำมาก็คือใช้โปรแกรม ACD Rename นะครับ จริงๆใน Windows ก็สามารถ rename เองได้ แต่ว่ามันจะไม่ฉลาดเท่านะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถ run sequence ได้ตามที่เราต้องการได้นะครับ อย่างกรณี งานชิ้นนี้ผมจะเริ่ม rename จาก กล้องของผมก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเปิดเข้ามาดูใน ACD ก่อน แล้วก็ทำการ rename มา เห็นไหมครับ ถ้าเป็นไฟล์ 50 Megabit per sec จะเป็น นามสกุล MP4 นะครับ ใน ACDC นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันรีวิว thumbnail ไวไปเนี่ย หรือว่าช้าไปเนี่ย เราสามารถ กด F11 นะฮะ ให้มันกลายเป็น list สั้นๆพอนะครับ เพื่อทำให้มันทำงานได้ เร็วขึ้นนะฮะ หรือเป็น detail ก็ได้ครับ นี่นะฮะ ผมก็จะเริ่ม rename ทั้งหมด แล้วก็กด F2 นะครับ F Fox นะครับ F2 มันก็จะขึ้น เอาไฟล์ทุกไฟล์ที่เรา select มาเนี่ย มาให้ดูแล้วก็ถามเราว่าเราจะเปลี่ยนไฟล์เป็นอะไร เช่น อันนี้เป็นกล้องของผม ผมจะ อันนี้ตามความต้องการผมเองนะครับ ผมก็จะเป็น เอาชื่อนำหน้าด้วยตัวย่อของชื่อเล่นทุกคนนะครับ แล้วก็ รันด้วย number มันก็จะมี ตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับ ก็โอเคฮะ แค่นี้ก็น่า จะพอ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเป็น มีมาอีกงานหนึ่งแล้วก็เป็น ถ้าเรา rename แบบนี้มันจะซ้ำกันหรือเปล่าคำตอบก็คือก็ไม่น่าจะซ้ำนะฮะ เพราะว่าแต่ละงานมันอยู่ในโฟลเดอร์ของแต่ละงานอยู่แล้วนะครับ ก็กด start rename ครับ ครับ เรียบร้อยฮะแค่นี้เอง ก็มาดูที่อื่นได้ นี่รู้สึกจะเป็นของน้ำหนึ่ง อันนี้นะครับ เวลาโหลดไฟล์มาเนี่ยมันจะมีไฟล์ temp ของ ตัว MP4 ขึ้นมาด้วยนะฮะ มีขนาด 1K เนี่ยเราก็สามารถ ลบมันได้นะครับ โอเค มีอยู่กล้องหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ AVC HD ซึ่ง มี bitrate น้อยกว่า 50 ก็คืออยู่ที่ 25 นะครับ สังเกตว่าชื่อไฟล์มันก็จะเริ่มต้นด้วย 000xx นะครับ ก็คือ ไม่มีตัว C นำหน้านะครับ